สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ จุ๊บหน่อยลูก โอ้ย จุ๊บหน่อย โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้เราต้อนรับนักท่องเที่ยวกันนะครับ อ่ะ สวัสดีครับ มารับนักท่องเที่ยวกันแล้วนะครับ วันนี้ นักท่องเที่ยวน้อยนะครับผม อ่ะ ลูกชายเราอาจจะหิวหน่อย ไม่ได้อาบน้ำนะครับ นี่ดูตัวยังมอมแมมอยู่เลย ช่วงเช้าอากาศเย็นมากนะวันนี้เนาะ วันนี้เย็นเป็นพิเศษนะครับเนาะ อากาศเย็นนะ เย็นมากเลย
เย็นครับเช้านี้
เย็น เช้าสุดๆ เย็นสุดๆ เลย
13 องศาที่บ้านอำเภอแม่ริม
ยังไม่อาบน้ำกัน ดูลูกชายเรา อ๋อ เอาก้อนอะไร โอ้โห อ่ะ เต้นหน่อยลูก เต้นหน่อยยก อ่ะ dancing หน่อย ซึ่ง โอ้ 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 ผมหิวอยู่ครับ ประมาณบอกว่าหิวอยู่ อ่ะ กอดลูก กอดลูก
กอดหน่อย
ตีตูดด้วย ตีตูดด้วย จุ๊บจุ๊บอีกทีนึง
จุ๊บจุ๊บ
โอ้โห
You will get more experience.
สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ก็สายๆ หน่อยแล้วนะครับ แดดร้อน นี่กุศลนะครับผม แม่หอมหนานะครับ แล้วก็แม่ช้าง โอเค นักท่องเที่ยวมาแล้วสองท่าน <laughs> อย่าแย่งกันลูก อย่าแย่งกันนะครับ ลูกชายเราก็ได้กินเยอะกว่าแม่ๆ ดู มาอยู่ด้านบนนะครับ เลือกกินนะ ไม่กินอ้อยด้วย อ่ะ ยังไงนี่ อ้อยไม่กินแล้วจะอิ่มไหมเนี่ยลูก ถอย ดูเวลาเขาไม่ให้กินนะ หยิบอ้อยขึ้นมากินแล้วเห็นไหมครับ เวลาเขาไม่มีอะไรให้กิน เขาจะหยิบอ้อยขึ้นมา นี่ ไม่ใช่ว่าไม่กินนะครับ
นี่
ผมลีลาเยอะนะครับ ให้รางวัลอาจจะบนเต้นนะ เต้น สูง เต้นสิ เต้นดิ บนสูง เฮ้ย ยะ ฮะ
นี่ drop it here เอาให้
บน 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 สูง บน เอา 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 พี่มา โอเค ขอบคุณครับ พี่ไกด์ให้รางวัล เต้นสูง สูง ดีใจหน่อย ดีใจหน่อย สูง เอา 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 เอา
เอาอีกที
เอา สูง เต้นนะ
อาม
โอ้
โยซี ฮัลโหล F4
บน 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 บายบายด้วย ยะ โอเค อี banana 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 in the mouth โอเค นี่ one more time โอเค one more time โอเค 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 ให้เลยครับ ใหญ่ไหม เอากินได้ไหม กินได้อยู่นะ <laughs> กินได้อยู่ กินได้อยู่ โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน ไป รีบวิ่งกอด กอดลูก Kissing, kissing จุ๊บ No, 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 elephant kiss you.
רוצה לנשק אותך.
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
יעשה לך כמו ואקום.
<laughs> จุ๊บ โอ้
My God.
เต้นหน่อยสูง โอ้ โอ้ เอา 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 สูง กอดคุณพ่อลูก จุ๊บจุ๊บหน่อยสูงสูงสูง โอ้โห จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้โห <laughs> โอเค โอเค พ่อลูกถ่ายด้วยกัน อ่ะบนสูงพิงบนยกขาด้วย ยกขาสูง เต้นหน่อยเต้นหน่อย เรียบร้อยนะ
ครับเยี่ยม
โอ้สูง โอ้ dancing dancing Enjoy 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 yeah บนสูงเฮ้เฮ้มา เฮ้มาเฮ้มาเออเฮ้มา นี่ดูลูกชายเราวันนี้ คึกคักเลยนะครับ คึกคักแต่เช้า
จับงาหน่อยได้ไหม
บนสูงบนสูง
ภูพิงขอจับงาหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้จับเลยครับ
โอ้โห
<laughs> ผมยาวหนุ่มผมยาว
หนุ่มผมยาว
ไม่อาบน้ำครับนี่ไม่อาบน้ำ
หนาว
หนาวหนาวครับ เช้านี้หนาว เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยอาบเนาะ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จุ๊บหน่อย หิวยังครับ หิวยังลูก คิง หิวแล้วเหรอ โบหน่อยอ้าปาก หิวยังครับ อิ่มไหมจ๊ะ จุ๊บพ่อก่อน จุ๊บ จุ๊บดิฮะ จุ๊บดิ
เฮ้ย คุณนายสำอางเนาะ
อือหือ เอาขอบคุณจ้าก่อน จ้า จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้ายัง บนสูง ขอบคุณจ้า บนสูง ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายสูง
ลงไปได้ครับ
บ๊ายบายบนสูง บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย